สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดียามกลางวันวันนี้นะครับนะกลางวันนี้นะครับน้องก็เอาพระนะฮะสมเด็จนะครับ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับ คัดมาแบ่งปันให้พี่วันนี้นะครับยี่สิบรายการนะครับเผื่อพี่ๆชอบถูกใจองค์ไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยที่ขึ้นไว้ได้เลยนะครับ วันนี้ครับเดี๋ยวมารับชมรายการแรกกันเลยพี่ชายนะครับ คัดมาให้พี่นะครับ ได้จับจองกันพี่นะฮะมาเป็นรายการแรกฮะรายการที่หนึ่งมาสวยๆกันเลยครับ กับรายการนี้นะครับเนื้อสายลุงมัตตพิษองค์จินดามณี ตะกรุดทองสิบสี่ดอกนะครับ ตรงอกทองคำนะครับ อกเป็นทองคำนะพี่นะ รายการนี้เลขคนเบอร์แปดสิบสองครับ รายการนี้อกทองคำนะครับ รายการนี้มีหนึ่งรายการฮะ องค์นี้ขอที่ห้าร้อยห้าสิบบาทครับห้าร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่หนึ่งฮะ รายการที่สองครับนี่ฮะมารายการนี้ฮะรายการที่สองเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหก สิบเอ็ดฮะรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีนะครับ ลงรักนะครับหน้าลงรักปิดทองหน้าหลังฮะ นี่ลงรักปิดทองนี่ฮะเลขค้นเบอร์สองหกหนึ่งนะฮะรายการนี้เอาไปสองร้อยสี่สิบบาทนะครับรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีนะพี่นะ ต่อมารายการที่สามครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบเอ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อเขียวโภคทรัพย์ลงรักปิดทองฮะรายการที่สามนะครับรายการนี้เอาไปสองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทครับพี่ชายรายการที่สามครับ รายการที่สี่มาอีกหนึ่งองค์ท็อปพรีเมียมครับรายการบนสุดครับนี่คือรายการนะครับเนื้อจินดามณีคุกว่านนะครับตะกรุดทองคำหนึ่งดอกครับเลขค้นเบอร์หมายเลขห้าสิบแปดครับรายการนี้ตะกรุดทองคำหนึ่งดอกแบ่งปันที่พี่ที่ห้าร้อยบาทนะครับแบ่งปันที่พี่ที่ห้าร้อยบาทครับพี่ชายรายการที่สี่นะครับ ต่อมาครับรายการที่ห้าเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหกศูนย์ครับรายการที่ห้าเลขโค้ดเบอร์หกศูนย์รายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานนะครับตะกรุดทองทิพย์เก้าดอกโรยมวลสารฮะรายการนี้แบ่งปันที่พี่นะครับที่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับสองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายรายการที่ห้า ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่หกนะครับเนี่ยฮะ รายการที่หกนะก็สวยไม่แพ้กันนะครับสำหรับรายการที่หกรายการนี้เป็นเนื้อว่านน้ำตาลนะครับนะลงรักแดงนะครับหน้ากากนวะโลหะครับพี่ชายนะครับรายการนี้เลขคุณเบอร์หนึ่งหนึ่งสามฮะรายการนี้หน้ากากนวะนะครับขอสองร้อย พิเศษเลยละกันขอสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับนะรายการที่หกนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบสี่ครับรายการนี้รายการที่เจ็ดนะครับเป็นเนื้อก้นคกนะครับองค์ขาวตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกหลังฝังเพชรห้าสีครับรายการนี้ขอสองร้อยแปดสิบบาทครับรายการนี้รายการที่เจ็ดขอสองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดครับรายการนี้มาเป็นตะกรุดเงินนะครับเลข code number หมายเลขห้าสิบสองครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อพญาเสือขาวองค์ดำตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกครับนี่ฮะรายการนี้เอาไปครับรายการที่แปดขอแบ่งปันที่พี่สองร้อยห้าสิบบาทฮะขอแบ่งปันที่พี่ที่สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเลข code number หมายเลขสิบแปดรวมกันได้เก้านะครับเป็นรายการกันเมื่อสักครู่นะรายการนี้ก็แบ่งปันที่พี่สองร้อยห้าสิบบาทครับสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่เก้านะครับชอบถูกใจตรงไหนนะครับจับคู่มาพี่นะฮะเดี๋ยวน้องราคาพิเศษให้นะครับต่อมาครับรายการที่ไปพี่รายการที่สิบ รายการที่สิบเป็นเนื้อมหาว่านนะครับองค์แดงนะครับปัดมุกนะครับฝังเพชรนะครับเลข code number หมายเลขแปดสิบสองรายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทครับพี่ชายนะครับสองร้อยยี่สิบบาทครับพี่ชายรายการที่เก้านะครับ ต่อมารายการที่สิบเลข code number หมายเลขห้าสิบสามครับรายการนี้เป็นเนื้อก้นหอยปิดทองนะครับหน้าหลังครับนี่โอ้โหคมๆเลยพี่ชายนะสำหรับรายการที่สิบเอ็ดนะสวยๆคมๆเลยนะครับเลข code number ห้าสิบสามรวมกันได้แปดเลขรวยด้วยพี่นะครับรายการนี้เอาไปพี่ชายสองร้อยยี่สิบบาทครับนะรายการที่สิบเอ็ดครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่ยิบรายการที่สิบสองฮะ สิบสองเลข code number เลขห้าสิบเอ็ดครับรายการนี้เป็นก้นหอยนะครับพญาเสือองค์ว่านนะฮะโรยพลอยนะครับนะโรยพลอยแล้วก็ ฝังทองไหลด้านหน้านะครับฝังทองไหลด้านหน้าพี่รายการที่สิบหกนะครับนี่เอาไปพี่ชายสองร้อยยี่สิบบาทนะครับสวยๆเลยพี่ชายรายการที่สิบสองครับ ต่อมารายการที่สิบสามครับอีกหนึ่งองค์ครับนะหน้ากากนวะนะครับเลข code number สามสิบกับรายการนี้ฮะรายการนี้นะครับนะเลข code number สามสิบหน้ากากนวะนะครับขอแบ่งปันให้พี่นะครับราคาเดิมพี่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับพิเศษให้พี่ชายนะครับรายการที่สิบ สิบสามนะครับนะสำหรับเนื้อว่านน้ำตาลนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสี่ครับรายการที่สิบสี่รายการนี้เลข code number หมายเลขเจ็ดสิบรายการนี้เป็นเนื้อก้นหอยองค์ดำนะครับตะกรุดเงินแท้สามดอกเลยรายการนี้เอาไปสามร้อยบาทพอครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบสี่ฮะนี่สวยๆเลยนะครับนะนี่ ต่อมารายการที่สิบห้าครับรายการที่สิบห้ารายการนี้เป็นเนื้อนำฤกษ์ตัวอย่างฮะด้านหลังมีวงบ่วงนาคราชนะครับนี่ฮะรายการนี้จะไม่มีโค้ดเป็นรายการตัวอย่างครับนะหรือเรียกว่ารายการพิเศษเลยก็ว่าได้กับเนื้อว่านน้ำตาลตะกรุดเงินแท้โรยว่านนะครับนี่เนื้อตัวอย่างนะครับไม่มีนะพี่นะลังหนึ่งแทบไม่มีเลยนะเป็นรายการเซอร์ไพรส์กับเนื้อตัวอย่างก่อนจะทำนำฤกษ์ก่อนจะทำองค์จริงนะรายการนี้เอาไปพี่ชายขอที่สามร้อยบาทพอพี่นะครับรายการตัวอย่างนำฤกษ์ฮะรายการที่สิบห้านะครับ ต่อมารายการที่สิบหกครับรายการที่สิบหกเลข code number หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับเลขเบิ้ลฮะรายการนี้เป็นเนื้อสายรุ้งองค์แดงนะครับตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกฝังเพชรครับรายการนี้เอาไปสองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายสวยๆเลยนะรายการนี้นะครับเนี่ยรายการที่สิบหกครับ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดเลข code number หนึ่งสี่สี่ สิบเจ็ดเลข code number หนึ่งสี่สี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาว่านองค์ดำปลัดนาคโรยมวลสารฮะนี่ฮะสวยมากพี่ชายนี่ครับ เลข code number หนึ่งสี่สี่นะรายการนี้เอาไปสองร้อยสี่สิบบาทพอพี่สองร้อยสี่สิบบาทพอครับพี่ชายรายการสวยๆวันนี้พี่รายการที่นี่ฮะ นะฮะรายการเมื่อกี้นะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวมาต่อรายการที่แปดรายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปนะครับรวมมวลสารนะครับนี่กล้องล้มไปนึง นะครับรายการนี้ code number เก้าสิบสี่ครับรายการนี้แบ่งปันให้ที่สองร้อยบาทครับพี่ชายรายการที่สิบแปดครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเก้าฮะไปนะพี่นะ ต่อมาเป็นรายการที่สิบเก้าฮะสิบเก้าครับรายการนี้ฮะนี่ รายการนี้นะครับเลข code number หมายเลขเจ็ดศูนย์รายการที่สิบเก้ารายการนี้เป็นเนื้อผงธูปนะครับคลุกนาคนะครับฝังพลอยตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกนะครับรายการนี้ผมขอแบ่งปันพี่ๆนะครับที่สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่ชายนะครับแบ่งปันให้นะรายการที่สิบเก้าฮะ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบฮะ รายการที่ยี่สิบครับสวยๆเลยพี่ชายเลข code number หนึ่งศูนย์ห้ารายการนี้เป็นเนื้อว่านนะครับคลุกมวลสารตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกนะครับฝังเพชรฮะเลข code number หนึ่งศูนย์ห้าครับรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดฮะรายการยี่สิบเอ็ดเลข code number ตัวเดียวครับหมายเลขเจ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านน้ำตาลตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกโรยว่านครับรายการนี้เอาไปสองร้อยสี่สิบบาทครับพี่ชายนะครับสวยๆเลยนะรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ รายการที่ยี่สิบสองครับรายการนี้นะครับเป็นเลข code number หมายเลขเก้าศูนย์ครับรายการยี่สิบสองรายการนี้เป็นเนื้อพายดำปัดทองฝังทองไหลฮะรายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทพอครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบสองครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่ยี่สิบสามรายการนี้เป็นเนื้อว่านนะฮะตะกรุดเงินหนึ่งดอกโรยว่านนะครับนะ ด้านหลังฝังพลอยครับเลข code number นะครับหมายเลขหนึ่งเจ็ดห้าเอาไปสองร้อยสี่สิบบาทครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบสามฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ครับ นี่ฮะแป๊บนึงนะพี่นะ รายการที่ยี่สิบสี่ครับรายการนี้ฮะ เป็นเนื้อพญาสายรุ้งนะครับนะนี่ นี่ครับเนื้อสายลุ้งนะครับ หน้าปัดทองหลังปิดทองครับ เนี่ยเลขคนเบอร์หนึ่งเจ็ดสามครับรายการนี้เอาไปสองร้อยสี่สิบบาทครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่ยี่สิบห้าครับ รายการยี่สิบห้ารายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปโรยมวลสารเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบฮะรายการนี้เอาไปสองร้อยบาทพอครับพี่ชายนะครับรายการที่ยี่สิบห้านะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่ยี่สิบหกฮะ แป๊บนึงนะพี่นะรายการที่ยี่สิบหกนะครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อดำโบราณรวมมวลสารแร่เหล็กน้ำพีตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกนะครับ เลขค้นเบอร์เก้าสิบเจ็ดนะครับรายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบหกนะครับเอาไปพี่ชายสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่ชายนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ รายการถัดไปเป็นรายการยี่สิบเจ็ดรายการนี้เป็นเนื้อเขียวโภคทรัพย์นะครับเป็นเนื้อเขียวโภคทรัพย์ตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกนะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งเจ็ดหนึ่งหามเงินหามทองครับรายการนี้เอาไปสองร้อยสี่สิบบาทครับพี่ชายนะพิเศษให้นะหามเงินหามทองพี่รายการยี่สิบเจ็ดครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่ยี่สิบแปดครับ รายการยี่สิบแปดรายการนี้เป็นเนื้อเขียวโภคทรัพย์ลงรักปิดทองฮะเลขค้นเบอร์หมายเลขสามตัวเดียวหลักเดียวเลขต้นๆพี่นะเอาไปสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่ชายรายการที่ยี่สิบแปดครับ ต่อมารายการยี่สิบเก้าครับรายการนี้เป็นเนื้อผงธูปนะครับเป็นเนื้อผงธูป นะฮะ แป๊บนะพี่นะ เป็นเนื้อผงธูป นี่ฮะ เป็นเนื้อผงธูปเป็น เป็นผิดเนื้อพี่แป๊บนะ นะครับนี่ รายการนี้นะครับนะรายการที่ยี่สิบเก้ารายการนี้เป็นเนื้อมหาว่านองค์แดงปัดมุกนะครับนะอ่ารายการนี้ความจริงเพชรอยู่อย่างนี้นะอ่าเป็นเลขหนึ่งด้วยเลขแม่ทัพด้วยแต่เพชรหายถ้าเพชรหายองค์นี้ใครจะรับนะเลขหนึ่งด้วยผมขอที่ร้อยห้าสิบบาทพอผมส่งให้พี่ร้อยห้าสิบบาทผมส่งให้พี่ชายรายการยี่สิบเก้านะครับ ต่อมาครับรายการที่ สามสิบนะรายการที่สามสิบนะครับ รายการที่สามสิบนะครับไม่ไม่นะ รายการที่สามสิบรายการนี้เป็นเนื้อ นี่ฮะเนื้อว่านไพลดำนะครับฝังทองนะครับฝังทองเอ้ยฝังพลอยนี่ฮะนี่ เลขคนเบอร์หนึ่งหนึ่งสี่นะครับรายการนี้เอาไปสองร้อยบาทพอพี่สองร้อยบาทพอพี่ชายนะครับรายการที่สามสิบเอ็ดฮะ ต่อมาครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สามสิบสองฮะ รายการที่สามสิบสองครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อผงธูปนะครับนะตะกรุดเงินหนึ่งดอกฝังท้องไหลครับเอาไปพี่ชายเลขคนเบอร์แปดสิบเก้าเอาไปสองร้อยสี่สิบบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่สามสิบ สองนี่ครับนะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่รายการที่สามสิบสาม รายการที่สามสิบสามครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อว่านนะครับคุกมวลสารตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกฝังเพชรนะฮะ เลขคนเบอร์หนึ่งสองสามเลขเรียงด้วยรายการนี้ผมขอสองร้อยแปดสิบบาทแล้วกันเลขเรียงขอสองร้อยแปดสิบบาทแล้วกันพี่ชายนะรายการที่สามสิบสามฮะ ต่อมารายการที่สามสิบสี่ครับ รายการที่สามสิบสี่ครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อขาวนะครับเนื้อขาวสมเด็จรวมมวลสารฝังเพชรนะครับ เลขคนเบอร์หนึ่งสี่แปดครับรายการนี้เอาไปสองร้อยสี่สิบบาทนะครับเอาไปสองร้อยสี่สิบบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่สามสิบสี่ฮะ ต่อมาครับรายการต่อไปครับ รายการที่สามสิบห้านะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สามสิบห้า รายการที่สามสิบห้าครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อสายรุ้งนี่ฮะ พญาเสือนี่ครับนี่ปิดทองด้านหลังนี่ครับนี่เลขคนเบอร์สองศูนย์ศูนย์ครับรายการนี้เอาไปพี่ชายแบ่งปันให้รายการที่สามสิบห้านะเอาไปสองร้อยสี่สิบบาทพอพี่ชายนะครับรายการที่สามสิบห้านะครับต่อมาครับรายการถัดไปพี่รายการที่สามสิบหกครับ รายการที่สามสิบหกรายการนี้นี่ครับ สามสิบหกนะครับเป็นรายการ เนื้อขาวนะครับเนื้อเนื้อขาว นี่ เนื้อขาวสมเด็จรวมมวลสารนะครับนะเนื้อขาวสมเด็จรวมมวลสารนะครับนะครับเอาไปพี่ชายรายการนี้เลขคนเบอร์หนึ่งแปดสามฮะรายการที่สามสิบหกนะครับเอาไปสองร้อยบาทนะครับต่อมาครับรายการถัดไปพี่รายการที่สามสิบเจ็ดครับรายการสุดท้าย รายการที่สามสิบเจ็ดรายการสุดท้ายครับ รายการที่สามสิบเจ็ดรายการนี้นะครับเป็นเนื้อ กากยายักษ์นะครับคุกว่านนะครับเนื้อ เนื้อดำเนื้อกากยายักษ์คุกว่านฝังท้องไหลครับ เลขคุณเบอร์นะครับเลขเจ็ดสิบห้าครับรายการสุดท้ายรายการสามสิบเจ็ดนะครับแบ่งปันพี่นะครับที่สองร้อยยี่สิบบาทพอพี่ชายรายการนี้เรืองแสงเลยนะคุกว่านเรืองแสงด้วยพี่ชายรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับสำหรับ อี พี กันวันนี้ก็มีแบ่งปันประมาณนี้พี่ชายนะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณที่ท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ